มาดูเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ที่มีความรุนแรงขึ้นรายวันนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสหน่วยงานด้านความมั่นคงก็เร่งแกะรอยผู้ที่ก่อเหตุทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่เสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บทั้งในอำเภอจะแนะและก็อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะโดยพบว่าพฤติกรรมเนี่ยใกล้เคียงกับเหตุลอบยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนเสียชีวิตสองนายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะคะและตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นเป็นปืนที่ปล้นไปจากอาสาสมัครหรือไม่ค่ะ การลงพื้นที่ของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งก็เปรียบเสมือนตัวแทนรัฐบาลเพื่อติดตามสถานการณ์และประเมินเหตุความรุนแรงเมื่อวานนี้โดยผู้ก่อเหตุก็พุ่งเป้าทำร้ายผู้อ่อนแอนำไปสู่การปรับแผนด้วยการให้เจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายคือตำรวจทหารฝ่ายปกครองรวมถึงกองกำลังภาคประชาชนเพิ่มด่านตรวจด่านสกัดตามชุมชนที่ล่อแหลมเสี่ยงต่อการก่อเหตุความรุนแรงนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเสียงสะท้อนจากหลายฝ่ายผ่านพันตำรวจเอกทวีว่าต้องการให้รัฐบาลนั้นเร่งเปิดการพูดคุยสันติสุขเพื่อยุติความรุนแรงค่ะเนื่องจากชาวบ้านนั้นเกิดความหวาดวิตกโดยเฉพาะประชาชนในตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นใช้อาวุธสงครามกราดยิงเข้าไปยังบ้านพักอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์ก่อนที่จะกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่อีกหรือไม่ค่ะ
เราเราไม่ได้อยู่ลำพัง เราจะต้องนำผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนาและที่สำคัญคือประชาชนเนี่ย มาช่วยกันดูแล แล้วก็ทำยังไงจะต้องไม่ให้ คือเหตุเกิดในอดีตเนี่ยมันเป็นบทเรียนว่าจะต้องป้องกันประชาชนเพราะเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเป็นปัญหาของประเทศ
ส่วนการติดตามผู้ก่อเหตุทั้งเหตุลอบยิงนางสง่าแสงย้อยผู้สูงอายุที่สายตาพิการเสียชีวิตแล้วก็ลูกชายได้รับบาดเจ็บในอำเภอจะแนะ ชุดสืบสวนคดีความมั่นคงกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสก็อยู่ระหว่างการแกะรอยจากกล้องวงจรค่ะแม้ว่าจะมีตำรวจหนึ่งนายเสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจก็ตามเช่นเดียวกับเหตุการณ์กราดยิงชาวบ้านสามหลังในอำเภอตากใบที่มีผู้เสียชีวิตสามคนบาดเจ็บสามคนพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุหกคนเนี่ยที่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะสามคนเป็นพฤติกรรมเดียวกับเหตุการณ์ลอบยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนเสียชีวิตสองนายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบปืนที่ใช้ก่อเหตุยิงชาวบ้านว่าเป็นปืนเนี่ยที่ปล้นไปจากอสหรือไม่ค่ะ